สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะ เราจะมาให้ เลขจากธูปของเรา นะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดนี้นะคะ จัดกันไปนะคะตามนี้เลยนะคะ เห็นตัวไหนคะ ตามนี้เลยนะ อย่าบอกว่าไม่เห็นนะคะ เต็มๆเลยนะคะ ดูคลิปให้จบนะ อย่าบอกว่ายังไม่เห็นนะคะ คลิป2 นาที 26 เองนะคะ ไม่นานนะคะ ดูกันให้จบนะคะ เลขตัวนี้ขลังนะคะ นะตามได้นะคะ ซื้อเลขได้เลยตามด้วย ถ้ามีดาวโจรก็จัดดาวโจรไปเลยนะคือคืนวันหวยออกนะคะ ตามด้วยนิเคอินะคะ ตามด้วยฮานอยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ต่อด้วย รัฐบาลนี้จับฉลากกินแบ่งนะคะ จับไว้เลยค่ะเลขนี้เลยเห็นกันหรือยังคะ น่าจะเห็นกันแล้วนะคะ นะ อย่าลืมกลับหัวกลับหางด้วยนะคะ เลขดิ้นได้นะคะ เลข6เนี่ยเลขมันดิ้นได้นะ เลข8ก็ยังดิ้นได้เลยนะคะ1ก็ยังดิ้นได้อีกนะคะ นะตัวนี้มันดิ้นเป็นเลขอะไร8ดิ้นเป็น3 1ดิ้นเป็น7นะคะ6ดิ้นเป็น9ตัวนี้นะ หวยดิ้นได้นะพวกนี้ วันนี้มันดิ้นได้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ นะใครยังไม่ทราบนะก็ทักมามันดิ้นยังไงนะคะ จับลอตเตอรี่กันเลยนะคะ ตามนี้เลยบุญมาวาสนาเกิด ซื้อตัวไหนขอให้ถูกนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้โดน เต็มๆเลยนะคะวันนี้ เต็มๆเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆ บ๊ายบาย